สวัสดีครับผม พบกับผมอีกแล้วครับ พรานตุ้ยครับ จากช่องชีวิตง่ายๆสไตล์เขยเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้พ้อกันตอนสายๆครับ ย่างหาได้สักพักหนึ่งครับ มาหามิ้มครับมื้อนี้ ได้มาแล้วสามฮังครับ สามฮัง ไทยไป ฮังบ่ใหญ่ปานใดหรอกครับ แต่ว่าหัวน้ำเต็มครับผม นี่ครับ สามฮัง ฮังขนาดน้อยครับ <laughs> แต่ว่าหัวน้ำนี่เต็มทุกฮังเลยครับผม จอดรถไว้บ่ได้สังเกตเบิ่งครับ มาเห็นอีกฮังหนึ่งครับ อยู่เทิงนี่ อันนี้ฮังใหญ่อยู่ครับ ตอนแรกหาบ่เห็น ลองเบิ่ง นี่ครับ อยู่ปลายนิ้วผมนี่ครับ พอดีมันเครืออันบัง เนี่ยครับ หม่องเครือเนี่ยครับ ย่าง <laughs> จอดรถกินน้ำ นี่ครับ อยู่หม่องกลางจอเนี่ยครับ เครือ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดนะครับ จะติดตามรับชมได้เลยครับผม ใครที่เบิ่งคลิปแล้วก็ผมก็ขอฝากได้เด้อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับคลิปของผมเนี่ยครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ได้เฮ็ดคลิปต่อไป เพราะว่าผมเองก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเป็นประจำปานใดครับ เมื่อได้หยุดก็จั่งสิได้เฮ็ดเนาะครับเนาะ สิได้ออกหา ส่วนมากที่เฮ็ดงานประจำครับผม เดี๋ยวขึ้นไปตัดเลยครับผม เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ขึ้นมาฮอดฮังแล้ว แต่งออกแล้วครับ พร้อมที่สิตัดค้อนแล้วครับผม สวยอยู่ครับ ฮังน้ำหวาน หัวน้ำหวานเต็มครับ ฮังหม่องกลางพอกินได้อยู่ครับ ถอดข้างนอกครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนเด้อครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างครับ เดี๋ยวตัดลงไปเดี๋ยวไปเบิ่งข้างล่างกันเนาะครับผม นี่ครับผม เอาลงมาแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวจะเบิ่ง นี่ครับ หัวน้ำก็พอมีอยู่ครับ ยังบ่ทันเต็มดีปานใด ฮังนี้ฮังใหญ่ครับ พอได้น้ำหวาน จอดรถอยู่แท้ๆ ว่ามันสิบ่เห็น นะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สั้นๆ นะครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับทุกคนครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นำแหน่เด้อครับผม ใครที่มักคลิปผม ได้เบิ่งคลิปผมแล้วก็ มื้อนี้ผมมาสายแหน่ หาโดนเติบบ่ค่อยพ้อ มาพ้อสามฮังน้อยๆ แต่ว่าหัวน้ำเต็มอยู่ครับ แล้วมาพ้อฮังใหญ่อยู่หม่องจอดรถครับ ตอนแรกหาเบิ่งแล้วบ่เห็น ลมแฮงครับ เอาละครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ